หากคุณกำลังมองหา hero สารพัดประโยชน์ดวงได้ damage สูง CC เยี่ยม สร้างจังหวะให้เพื่อนได้
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย
ใช่แล้วครับผมกำลังหมายถึง raz
I wanna get reckless. I wanna get reckless. I want reckless. I wanna get reckless.
เรียบร้อยไม่รอด เฮ้ย เดี๋ยว ติด ping ติด ping เฮ้ยโอเคครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอให้มีความสุขกับการรับชมคลิปนี้นะครับ ไปดูกันเลย
Prepare to engage.
ก็เริ่มมารอดักก่อนนะครับ เพื่อเราจะทำ damage ใส่เขาก่อน แล้วก็เป็นการดู buff ไปในตัว อ๋อครับ ป่ากับ roam ก็ยืนรอซ้อนอยู่นะครับ แต่ว่าป่าถ้าปล่อยนานจะเสีย timing ฟาร์มนะครับ อันนี้แกเขาดึงสวยนะ ตัวเลนเจ็บอยู่นะครับ แต่ว่าช่วงต้นเนี่ยตัวเรามันเคลียร์ช้ากว่านะครับ ถ้าเทียบกับตัวเลนตัวเลนมันเคลียร์เร็วกว่าเราเยอะเลย เจ็บนะครับเนี่ย มายังไงยังไงเสีย flick ครับ เขาเสีย flick ละ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ป่าเรามาแท็กแล้วนะครับ แล้วจังหวะนี้แก๊กดึงสวยยังไง งัด แล้วก็ flick ไปถ่ายครับ ได้ตัวไหมครับ ฟีนิกซ์ฟรีอยู่นะ ฟีนิกซ์ฟรีอยู่ เรียบร้อย แต่เป็นแก๊กเฉย
The game is not over yet.
แก๊กระเบิด <laughs> แก๊กถึงอะฮะเลย เอ้าผมจะกลับ แต่ว่าคีปมันตี ไม่เป็นไรครับ รอเคลียร์ก่อนแล้วกัน เขายังไม่สี่นะ ถ้าเขาสี่นี่ผมต้องกลับแบบเลี่ยงไม่ได้ ไม่งั้นถึงตายนะครับ ถ้าเขามี Thunderbird มาเคลียร์เลนแล้วก็เก็บเลือดครับ โอเค ตามเพื่อนไปก่อนครับ เพื่อนให้รวม จังหวะนี้ 3-1 นะครับ และแก๊กคิวไป3 นี่ครับไปเอรอนก็เก็บคีปเขาไปได้ กลับมากลางต่อ แต่เลนล่างก็เหมือนโดนย้ำเยอะแล้วนะครับ ต้องให้โลมไปเล่นข้างล่าง ไม่ก็ต้องให้ป่าไปย้ำนะครับ อันนี้ผมก็ต้องลงแล้วครับ ฝั่งนู้นก็เล่นละ เรียบร้อยไม่รอด เอ้า แล้วผมไป ทำแก๊กเสร็จว่าอะไรแก๊กดูดผิดด้าน ตูเลนเขามาเติมแล้วครับ ต้องถอยรอไวโอก่อน เลนกลางเรายังไม่ต้องกลับก็ได้ครับเพราะว่า offlane เขามาเคลียร์แล้วกำลังมาเคลียร์นะครับ แล้วก็รอเล่นตรงนี้เลย แล้วผมขัดกับ skill แก๊กอีกอะ โอเคครับไม่เป็นไรอ๋อแก๊กเขาบอก ulti ผิดด้วยนะ แต่อันนี้ไม่รู้นะครับว่าเขาเอามังกร จังหวะนี้ก็ช่วยเก็บฟอเรสไปแล้วผมก็ตาย แต่เลือดเขาก็เหลือกันไม่เยอะนะครับ เศร้าเลยครับจังหวะเมื่อกี้ เพื่อนไม่บังให้ไม่เป็นไรตัวลินเสียฟิกเฉย ก็จังหวะนี้เฟนิกก็ทำสวยครับ ก็ต้องเอา dark แล้วครับอยู่ตรงนั้นแล้ว
The game is not over yet.
ก็สกอร์ที่6-6นะเกมนี้ผมก็กดโซโล่มานะครับ ตัวเลนเข้ามา เนี่ยแต่จริงๆผมอยากให้แก๊กไปช่วยข้างล่างมากกว่านะ ฝั่งเขาค่อนข้างจะย้ำ carry นะครับ แต่ป่าเราไปช่วยนะแต่มันก็เคลียร์ค่อนข้างยากนะครับ เพราะเขามีอารัมตัวได มา ถึงนะครับ นี้ผมเลือกมาข้างบนนะครับเพราะคิดว่าฆ่าได้แล้วก็ warp ไปช่วย ลงมาช่วยไวโอก่อนนะครับ เตี๋ยวตูเลนอย่างเดียวนะครับตัวมันแรงพอที่จะทำให้ผมกับไวโอต้องกลับบ้านเลยไม่ก็ตายคนหนึ่ง โอเคแก๊กลงมาช่วย เกือบ แล้วผมโดน ulti ตอนนี้ผมเลือกรองเท้าเวทมาก่อนเพราะว่าต้องการรีด damage ตั้งแต่ช่วงต้นเลยครับ แล้วก็เอา Boomstick มา จริงๆเกมนี้เนี่ยผมกำลังลังเลอยู่นะครับว่าจะเอาตัดเลือดดีไหมเพราะเขามีอารัมนะครับแต่ผมมองว่าแรดมันเป็นตัวที่ออกตัดเลือดไม่ค่อยคุ้มครับสู้เอา damage ไป burst ตัวแนวหลังเขาดีกว่า อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะครับ แล้วแต่สถานการณ์ถ้ารู้สึกเริ่มไม่ไหวก็จะออกตัดเลือดก่อนก็ได้ไม่ผิดนะครับ ข้างล่างครับแตกไปหนึ่งแตกสองครับ นี่ผมได้คิวเดียวเองนะครับเนี่ยอันนี้แก๊กคิวไปเยอะกว่าผมแล้วแหละแค่ต้นเกมก็3ตัวแล้ว ฮายาเตะเลือดเหลือน้อยนะครับ มีตูเลนกับอารัม
Tower is under attack.
เอ้าเราไม่โดนเฉย ถ้าใครสังเกตเนี่ยจริงตานี้ผมนุ่งๆเน็ตค่อนข้างแย่นะครับเนี่ยติดปิงเยอะมาก ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเน็ตผมก็ไม่ได้แย่นะ นะครับค่อยๆใช้จุดเด่นของป่าเราก็คือการฟาร์มเร็วนะครับพยายามเก็บ object ในเกมเราก็มีไวโอเลต เพราะงั้นเราควรเลือกตัวแบบมีตัวประคองต้นเกม late game นะครับ มาข้างล่างเรียบร้อยครับไปแล้ว2ต่อยลากมังกรก่อนนะครับเผื่อเขาเอา แกบอกว่าพลาด แล้วจังหวะนี้ผมชงให้เฟนิกซ์ก่อนเลย ผมมองว่าเพราะเรามีแบบตัวอย่างเฟนิกซ์ด้วยครับก็เลยแบบไม่เอาตัดเลือด พยายามโฟกัสแนวหลังแต่ว่าเมื่อกี้มันไปไม่ถึงจริงๆครับ ตัวเลนเขายังไม่โผล่นะ โอ้ แล้วทำไมมันไถ่ไปเข้าป้อมเขาเนี่ย ก็คือเมื่อกี้ผมทุกคนผมจะไถ่ให้แบบเคียมันย้อนกลับมานะแต่มันดันเพราะ ไถ่ไป ป้อมเขาเฉย เสียเลือดไปเยอะเลย กิ้งเร็วไปนิดครับ เกมนี้เนี่ยเราก็มีแค่ไบรอนเป็นตัวล้วงกับตัวผมนะครับที่พอจะล้วงได้จริงๆมันก็ตัวล้วงแหละครับไม่ใช่แค่พอล้วงมันล้วงได้จริงๆเลย ผมต้องไปรับเลนล่างแล้วเมื่อกี้เห็นฝั่งเขาเยื้องขึ้นมาบนละกลางแล้วนะครับนี่
Our middle lane tower is under attack.
กลางตายไปแลกกันไปครับ แลกไปฝั่งละตัว
Welcome to the ring.
ก็ยังไม่เสียหายเยอะนะครับ
Retreat!
เคลียร์กลางก่อน
Dragon and Slayer have evolved. Cannoneers have spawned.
แขกบอกว่ามันอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะผมไม่ได้ดูแมปนะครับเมื่อกี้ น่าหมายถึงฟอร์เรนแหละครับเพราะว่าเป็นตัวเดียวที่ตายของฝั่งนู้น
Tower has been destroyed. Keep an eye on Slayer.
อันนี้ผมบอกเพื่อนเช็ค dark จริงๆผมก็อยากไปรับกลางนะครับแต่ว่ามัน คิดว่าไม่น่าไหว ไม่น่าทันนะครับไม่ใช่ไม่ไหวแต่คิดว่าไม่ทัน ก็เลยเอาเลนบนดีกว่าจะให้ไม่ต้องเสียสองป้อม แต่จริงๆถ้าเลือกได้นะครับควรให้ความสำคัญกับเลนกลางก่อนโอ้โหแล้วจังหวะนี้ไวโอตายฮะเป็นนิกด้วย แล้วเขาได้ dark เกมตึงเลยนะครับเนี่ย พยาอยู่ข้างบนนะผมรอดักก่อนแล้วกันเพื่อจะมีตัวไหนมานะตรง buff ฟ้า
The enemy Dark Slayer has been summoned.
ยังไง เอาผิดอ้าวฟิกมาเถอะเอาแล้ว ปิงเฉย โอ้โห โอ้ยติดปิงเฉยครับเสียดายมากนะ บนเลนก็เก็บ buff ฟ้าเราไปครับ คลิปบนก็จะชนแล้วนะครับ ถ่ายออกก่อน จังหวะนี้สวยครับไวโอเก็บได้
Enemy invading jungle. Attack the
ก็จะเอาเจาะเลยนะครับ เอาให้เข้าทั้งตัวบางและตัวหนานะครับ เอาละแก๊กสวยครับดึงฟอร์เรนได้ ผมได้คิวตัวเดียวนะแก๊กนี่ได้ไปเรื่อยๆแล้วแหละ นิดเดียว ก็เป็น ไม่นิดแล้วครับเขาฟิกแต่เขาเสียฟิกนะครับ เสียฟิกทั้งคู่ และนี่เขาวาร์ปทำไมเนี่ย
Ultimate is ready. Rally!
หยานพยายามลงไวโออยู่นะครับ น่าจะรอดนะครับ มันค่อนข้างหน่วงนะครับ ตานี้ที่ผมเล่นเนี่ย แต่ late game น่าจะยังไหวนะครับเรามี2 carry เอาไฮยาเตะได้ตัวหนึ่งก็คือจบเลยนะ พยายามหามุมนะครับลองดัก บอลเลนเขาโดนอะไรนะเปิดได้ นิดเดียว สวยครับจังหวะนี้ได้ป้อมกลาง เก็บฟอร์เรนได้นะครับ หายามา ผมต้องฟิก นิดเดียวจริงๆครับแต่คุ้มครับเป็นการใช้ฟรีที่คุ้มมาก เก็บฮายาได้แล้วก็ผมก็รอดด้วยถือว่าคุ้มโอ้โหแล้วไวโอได้ triple แล้วครับ แล้วเขาเอสนะครับ เป็น quad kill ของไวโอนะครับ เราเสียแค่แก๊กคนเดียวนะ นี่ผมจะเอาอาร์ติกโอมครับไว้ป้องกัน หนึ่งจังหวะก็ยังดี
Your team has destroyed a tower.
แต่ผมมองว่าไม่ถึงจบนะครับผมจะบอกเพื่อนให้เอา dark นะ
Has destroyed a tower.
Attack the enemy nexus.
นี่ครับเพราะว่า creep มันชะลอ
An enemy
ต่อครับเก็บไปได้หนึ่ง
defeated.
ถอยเลยเพื่อน เดี๋ยวตายนะ
Keep an eye on Slayer.
รอคุม dark ดีกว่าครับป่าเลือดเราไม่พร้อมนะครับ อันนี้ลองดัก ต้องหนีก่อน จังหวะนี้ผมอยากเข้าไปหาฮายามากเลยแต่ว่ากลัวเรามันจับ ต้องทิ้งแล้วครับ
An ally has been defeated.
แต่ป่าเราเอามังกรอยู่นะครับ จังหวะนี้ ฝั่งเขาก็ยังไม่กล้าเปิดนะครับ เขาเจ็บอยู่นะ ผมคิดว่าเขาก็ยังไม่กล้าเปิดเหมือนกัน
Your tower has been destroyed.
ต้องกลับมาเคลียร์ก่อนครับ
Team has destroyed a tower.
จริงการทำ wave นี่สำคัญมากเลยครับพยายาม ทำเลนก่อนแล้วก็ค่อยไปเลนอื่นจะไปทำอะไรทำได้สบายนะครับถ้าเรา เคลียร์ creep เรา creep เราแบบเดินนำ creep เขานะครับแต่กรณีหนึ่งถ้าเราชั่งใจแล้วว่าเราชนะ fight เนี่ยอาจจะคุ้มกว่านะครับเพราะงั้นดูให้ดีๆจังหวะนี้เขาเปิด dark แล้วนะครับ จังหวะนี้ผมต้องช่วยไวโอก่อนเพราะว่าหยาเขาโฟกัสนะครับ ไวโอรอดนะครับ เราเสียแก๊กเขาเสียยา แต่ว่าเราขาดตัวโซน dark นะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาหรือเปล่า เราไม่มีตัวจะเข้าไปเช็คนะครับ แต่ dark รีพอดีครับ โชคดีไป แกก็รีเลือดด้วย แต่ว่าเมื่อกี้เลือดน่าจะไม่พร้อมนะครับ เราปล่อยเช็คพุ่มไปก่อน ช่วงนี้ผมก็พยายามเดินกับไวโอแล้วก็แกกนะครับ พยายามช่วย ไวโอด้วยนะครับ ตัวเรามันเป็นตัวมีซีซีระดับหนึ่งนะแต่ไวโอเขาไม่มีเลย คือหยานเนี่ยมันก็ตัวมัน mobility นะครับ มันกระโดดได้หลายครั้ง แล้วยังมีฟอร์เรนิกผมพยายามแบบไปช่วยให้มากที่สุดเพราะแก๊กมันไม่ใช่ตัวที่กันเพื่อนได้ดีนะครับ นี่จังหวะนี้บวกกันละ ได้ฟอร์เรนครับสวยครับเป็นอีก แล้วจังหวะนี้ผมเข้าผิดจังหวะ เสียเลยครับ เฮฟยังได้กอเกิดฮายานะ ได้ฟิกอารัม แต่ฮายาเขายืนค่อนข้างเนียนนะครับ ชิ้นต่อไปผมเลยตัดสินใจว่าจะเอาตัดเลื่อนแล้วนะครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ยไวโอเอาบ้างก่อนก็ได้ เพื่อนเราเปิดดาบไม่มีคนโซนนะครับเพื่อน โอ้โห เนี่ยตีไปที่เราได้โอ้โหฮายา เก็บครบ2เลยครับ ล้างบัฟไป2คน เนี่ยครับฮายาเขาเล่นดีนะครับ ผมรู้สึกว่า ลวงยาก ต้องบอกเพื่อนให้ค่อยขึ้นดีกว่า ดาร์กเราก็มีนะครับมีแวนการ์ดแล้วก็มี2 carry ผมว่าเราขึ้นไม่ยากครับ ค่อยๆนวด จังหวะนี้จะปิดนะเล็งสวยครับ โอ้โหดูได้ถ้าได้ฮายานี่เล่นง่ายนะเอาเรียบร้อยครับ เล่นง่ายขึ้นแล้วนะครับ ตานี้ผมกลัวแค่ฮายาคนเดียวจริงๆ คือถ้าตัวผมใช้ skill เราไปไม่ถึงเขาเนี่ย โอกาสโดนเขาสวนกลับนี่เยอะมาก เนี่ยเล่นง่ายแล้วครับอารัมเขาก็ไม่มีละไม่มีตัวจับ ขึ้นบนไหม จังหวะนี้แกดูด หยัดเนี่ยครับโฟกัสไวโอผมพยายามช่วยนะ อุ้ย ยังไงเกียว โอ้เมื่อกี้ถ้าผมกดแข่งไว้ทันนี้เขาปาดอกโดนเต็มๆเลย แล้วพอเลนเขาจะได้ลำต่อ ขึ้นกลางแล้วครับเฟนิก กับไบรอนน่าจะจบไหม ยังไม่ตี โอ้รถเลือดผมแบบหลอดดำ สวยครับสแต็กแตกไอฮายาตายนะครับ ยังไง ต้องกลับไปรีก่อนนะครับเลือดไม่มีละ เล่นไม่ได้ แก๊กน่าจะเริ่มร้อนแล้วครับ <laughs> นิดเดียวครับบ้านเขาจะแตกแต่ได้2ทางก่อนนะครับ ก็ไม่แย่นะครับถือว่าดีเลยครับจากตอนแรกเราตามเยอะนะครับ ได้บาแลกก่อน2ทางเลย ก็รอดักยานะ แต่จริง โอเค ตอนแรกผมนึกว่าจะมีคนมาเติมยานะครับสรุปไม่มีผมก็งงทำไมเขาถึงเลือกเข้า สวยครับจังหวะนี้ กดแข็งก่อนเลย ไม่ชัวร์ครับ
Nice assist.
คุมครับ
An enemy has been defeated.
เก็บ2 ก็ได้ก่อนขึ้นบ้าน
Welcome to the real.
ตัวกันบ้านเขาก็ไม่ค่อยมีนะครับ ตัวมันเคลียร์คลิปไม่ได้ดีมากขนาดนั้นอันนี้กล้วยไวโอครับ น่าจะจบแล้วครับ ให้เพื่อนยิงป้อมโอเคครับ เกือบไม่รอดนะครับเนี่ย เอาผมไม่ใช่ main แลนครับผมลืมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิป main แลนอาจจะขัดใจนิดนึงนะครับถ้าใครดู stream ผม อาจจะเห็นนะครับว่าผมจะเล่น5คนกับเพื่อนแต่ก็จะได้เล่นแต่ป่าแทบจะแบบ 100% นะครับ เนี่ยเกมนี้ก็ขึ้นคอนได้พอดีนะครับ ซีซั่นก่อนผมเล่นไปประมาณ10กว่าดาวเกือบ20ดาวแล้วผมก็ทิ้งไปประมาณ2เดือนกว่าเลยก็เลยรีไปยันไดมอนด์เลยไกลมาก โอเคครับขอขอบคุณทุกคนที่รับชมถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เองก็เป็นได้นะ support นะ